อันนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากขับ Honda Wave แบบฟินๆนะครับนี่เลยนะครับจัดน้ำมันเครื่องแบบอย่างดี เติมให้ไปเลยนะครับ มาเติมมาจัดมาหาอะไรชิ้นส่วนจุดไหนอยากได้อะไรนะครับ ก็ มาหากันได้เลยมาสั่งกันได้เลยนะครับ ร้านเปิดนะครับวันนี้ ก็อาจจะมีบางวันนะครับที่หยุดไปหาอะไรหรือไปทำธุระนะครับ อาจจะมาไม่เจอนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันหลังก็มา ปั๊บมาหามา ซ่อมกันได้นะครับ นี่ก็ทอนตังค์ให้ลูกค้าก่อน ปึ๊บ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 สองคัน โอเค และก็นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็มี ใส่ให้นะครับ เราก็มีจำหน่ายให้ท่านนะครับ โดยที่ เรามีราคาไม่สูงไม่แพงแต่คุณภาพยอดเยี่ยม มีหลายเกรดหลายยี่ห้อให้เลือกสรรนะครับ มาจัดมาหากันได้เลยนะครับ อะไหล่อุปกรณ์ ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายให้ท่านเลือกชมเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตามใจ ลูกค้าเลยนะครับ สำหรับแบตลูกนี้ที่เห็นนะครับ ราคาก็ไม่สูงไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ แต่คุณภาพนะครับ เกรดระดับพรีเมียมเลยนะครับ การใช้งานนะครับ ผม ก็ใช้ตัวนี้แหละครับนี่นะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนักนะครับและคุณภาพก็โอเคเลยนะครับ เทียบเทียบกับ เกรดแบตแท้โรงงานเลยนะครับเนี่ย